มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันว่าเราเลิกทำแบบนี้กันเถอะ
ทำอะไรเหรอ
ฉันรู้น่ะว่าที่นายไม่ให้ไลน์ไม่ให้จีกับรถเนี่ย เพราะว่านายแค่เล่นตัว พยายามทำตัวเด่นให้ฉันเป็นฝ่ายเข้าหานายก่อนใช่ปะ นายจะได้รู้สึกภูมิใจที่เอาเงินฉันเนี่ยเป็นฝ่ายเข้ามาขอไลน์นายก่อน โอเค ฉันยอมก็ได้ เนี่ยดีไลน์ฉัน มีอะไรอ่ะ
เปล่า เธอชื่ออะไรนะ พอดีว่าเราจำได้ว่าเธอเรียนห้องเดียวกับเรา แต่เราจำชื่อเธอไม่ได้จริง
ฉันชื่อแพรพลอย นี่ เลิกทำเป็นไม่สนใจฉันได้ละ ฉันรู้นะ ว่านายรู้ชื่อฉันเนี่ย แต่ว่านายแค่แกล้งทำจำไม่ได้ เพราะว่าอยากจะดูเท่ดูคูล จะลวกนะ ตกลงจะขอไหม
ๆเราบอกว่าเราไม่ได้เล่นไลน์จริงๆ
อะไรนะ
เราขอโทษนะ เราไปก่อนนะ
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ